หมดมื้อ 300 เนาะ นี่คือคนลกหญ้านาเนี่ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ถามเพิ่นว่าวันละ 300 ได้ ครับ เอาง่ายหนึ่งก็ 150 บ่เนาะ เอาเต็มมื้ออยู่บ่ยายมื้อนี้
เต็ม เต็ม เต็ม
อ๋อ เต็มมื้อเนาะ
โอ้ย เริ่มมาแล้วนี่ล่ะ เอาเต็มมื้อนะ ว่านนี้ก็เต็มมื้อ
อ๋อ พอแห้งเพื่อสิเลี้ยวให้เนาะ หลายปานนี่ อันคนงานก็อายุ 60 เลยเพิ่นเนาะ วัยกลางคนก็สิบ่แม่น เลยคนแล้ว
โอ้ย จะ 70 แล้ว
อ๋อ <laughs> 70 บ่เนาะ หาวัยรุ่นบ่มา มาลกหญ้ายังบ่มีอยู่เนาะ
บ่มีแล้ว คนลกหญ้านี่ก็ 70 แล้ว
โอ้ย ปานบ้านบ่ข้าเนาะ ไปจ้างไปสับหญ้ามันก็ ลุงเวท 93 ปีได้สับหญ้ามัน คือกันซั่นเนาะ วัยรุ่นเขาบ่มาแล้ว มารับจ้างงาน ขอบ่เดียวเบิ่งเนาะ นี่แล้ว เฮ็ดง่ายแล้วก็ยากนำหลังเนาะ เฮ็ดนาหว่านเนาะ เฮ็ดง่ายอยู่ หายากนำหลังได้ ได้ลกกล้า ได้ลกหญ้าแบบนี้แล้วนี่ นี่แหละนาหว่านบ้านนาตาลแล้วเนาะ นาหว่านบ้านนาตาลแล้วนี่ ทักทายบ้านพี่เมืองน้องได้ ครับ ครับ มาถ่ายคลองน้ำ ถ่ายคลองน้ำ คลองน้ำ น้ำหลาย น้ำหลายผู้ จอน้ำแล้วก็มาถ่ายใบเสมานาตาล ทางไม้ ทางไม้ จอแต่น้ำแล้วคักแต่นี่ ยังอาบน้ำนี่ได้การเลย ลงมาอาบด้วยน้ำนี่ บ่มีปลาแล่นเนาะ ก็มีปลาแล่นเนี่ย มีปลาแล่นเอาเหมาตึกนะ เนาะ แม่น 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 ก็มีปลาแล้วมาตึกเหได้ เมียผู้ข้ามาตึกจะลุงอยู่ในห้วยนี่ ในห้วยบ้านเจ้านี่ นางสุสดาเพิ่นมาอยู่ได้ ได้ปลาซิวนี่ตัวคัก นี่ล่ะห้วยนาตาลล่ะนี่ โอ้ย เขาเห็นปลาก็สิมาตึกเขาแล้ว ครับ ครับ แม่นอยู่ ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ ไลฟ์สดอยู่ ชุมเจ้า เสียงของเจ้าก็ยังเข้าออกทีวีอยู่ได้ ยายเอ้ย ชุมเจ้าออกทีวีอยู่ได้ เสียงปากชุมเจ้าออกมาอยู่ได้ ช่องป๋าทองคำพาชม ป๋าทองคำพาชม บ่ เขาเบิ่งเด้อ ช่องป๋าทองคำพาชมบ่นี่ เออ ป๋าทองคำพาชมแล้วแม่นละ เออ แม่น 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 กดเข้าเบิ่งตอนไหนก็เห็นตอนนั้นละ แต่ที่ช่องทีวีฮะ ชมป๋าทองคำพาชมก็เห็นแล้วล่ะ ป๋าทองคำพาชม ครับ ช่องนี้ละ ช่องผู้เจ้าเอง น้ำกระโตนแห้งก็ได้ น้ำโตน น้ำห้วย น้ำอ่างเก็บน้ำบ้านนาตาลละนี่คักได้โอ้ โอ้ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ เจ้าว่าเจ้าเปิดน้ำได้ เนี่ยน้ำคลองห้วยนาตาล บ้านนาตาล แล้วมื้อนี้มาถ่ายคลองน้ำก็มาเห็นคุยนาตาลเนาะ พี่น้องบ้านนาตาลทักทายกันเนาะ